ครับ สวัสดีครับจาก Boytoyrc&ดอทคอมนะครับ วันนี้ test Air 2 นะครับ test Air 2 S นะครับ ส่งพี่สุภวัฒน์นะครับลำนี้ไป ชลบุรีนะครับ โอเคนะครับก็ผมมา take off เลยนะครับ โอเคอีกทีตะกี้ครับไปนะครับ อันนี้นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวขอรอ home point สักครู่นะครับพอดีวันนี้แสงมันขอโทษทีแสงมันอาจจะจ้าไปนิดนึงนะครับ เพราะว่า เนี่ยครับ มัน โอเค เห็นไหม อันนี้ลอง test เซนเซอร์นะครับ test ระยะเซนเซอร์ นะครับ โอเค นี่ครับเซนเซอร์หน้านะครับ โอเคไม่ไปไปหลังนะครับ โอเค ไม่มานะครับ เรียบร้อยนะครับ ผมพอยอัปเดตแล้วนะครับ เดี๋ยวน้องบอยขออนุญาตเก็บภาพให้เลยนะครับ ขอเอาไปถ่ายเป็น1080เหมือนเดิมนะครับ นะครับ Air 2S มันก็จะบินนิ่มๆใสๆอย่างเงี้ยนะครับ ลมแรงนะครับ ลมค่อนข้างแรงนะครับ แต่ว่าเขาสู้ลมได้สบายๆนะครับ โอเคนะครับ ถ้าภาพย้อนแสงหน่อยก็ต้องขอโทษทีนะครับ ตอนนี้น้องบอยดันความสูงอยู่70นะครับ ความไกลอยู่41นะครับ โอเค เดี๋ยวลองซูมไฟล์เข้าที่บอกเลยนะครับ zoom in นะครับครับเข้าตรงต้นยางโอเค zoom in นะครับ1080มันค่อนข้างซูมได้เยอะนะครับ zoom out นะครับ โอเคครับ ขึ้น stop record ครับ เดี๋ยวขออีกภาพนี้อีกสักมุม เดี๋ยวนะครับ <laughs> สกินแชทจะเข้า นี่ครับปึ๊บ โอเคครับ เดี๋ยวน้องว่าขอผ่านภาพนิ่งครับมุมนี้หน่อยวันนี้สวยๆนะครับ มุมนี้ นะครับ โอเคครับ แล้วก็ เดี๋ยวลอง record ให้อีกสักไฟล์นะครับ ก็ ไม่รู้ว่าหมอกหรือฝุ่นนะครับ วันนี้นะครับ มัน ค่อนข้างก็ perfect นะครับสำหรับ Air 2S นะครับ ตอนนี้ครับน้องบอยก็การันตีแล้วก็บินดีเลยนะครับเนี่ยครับ zoom in zoom out ครับ โอเคเรียบร้อยครับ อีกทีหนึ่ง โอเคนะครับเดี๋ยวน้องบอยขอ Return to Home เลยนะครับ นะครับดูระยะค่าอ่านนะครับ ผมตั้งไว้30เหมือนเดิมนะครับเพราะถ้าในกทม อันนี้ก็จะเป็นพวกค่าเนี่ย GPS ตอนนี้21 ดวงนะครับสถานะแบตนะครับแล้วก็พวกสถานะเซ็นเซอร์การทำงานเซ็นเซอร์หน้าหลังเนี่ยนะครับโอเคนะครับน้องบอย Return to Home นะครับ
Return to home.
ครับ วันนี้บินสูงหน่อยนะครับมีสีภรรยาเป็นตากล้องให้นะครับ
Landing.
นี่นะครับระหว่างที่เรา return to home เราก็สามารถกันได้นะครับ เพื่อนน้องบอย control อยู่เพราะว่าผมบินใต้หลังคาบ้านนะครับแล้วก็อาจจะ landing มาตรง หลังคานะครับ วันนี้มัน แดดแรงด้วยนะครับช่วงบ่ายๆก็ถ้า ย้อนแสงก็ต้องขออภัยนะครับ โอเคนะครับ stop record นะครับ นะครับเซ็นเซอร์ทำงานปุ๊บ stop ครับ นะครับ อันนี้ผมขอปิดนะครับเอาเข้ามาใกล้ๆกันนะครับ นะครับ
Landing.
โอเคนะครับเรียบร้อยนะครับผมครับผมครับขอบคุณครับ